สวัสดีครับ กระผมพันเอก sittichoke muktier อดีตครูโรงเรียนช่างฝีมือทหาร และอดีตนักวิจัยกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เริ่มเป็นครูตั้งแต่ปี 2518 ระหว่างรับราชการที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ได้รับการประสานจากศูนย์วิทยาศาสตร์เอกมัย ให้ทดลองสร้างสิ่งแสดงทางวิทยาศาสตร์เพื่อจัดแสดงในศูนย์วิทยาศาสตร์ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จึงได้เริ่มออกแบบและสร้างสิ่งแสดงสำหรับใช้ในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ดังกล่าว เพื่อจัดแสดงในศูนย์วิทยาศาสตร์ต่างๆ เช่น ที่อพวช หรือตึกลูกเต๋าที่รู้จักกันนะครับ หรือศูนย์วิทยาศาสตร์เอกมัย ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิต รวมทั้งในส่วนภูมิภาคบางส่วน เช่น ที่ว่ากอ สระแก้ว นครศรีธรรมราช อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด นครราชสีมา ขอนแก่น เป็นต้น นอกจากนั้นตั้งแต่ปี 2544 มีการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์ ได้นำผลงานบางส่วนออกแสดงในเวทีดังกล่าว เช่นงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ งานวันนักประดิษฐ์ งานวันเทคโนโลยี รวมทั้งในเวทีต่างประเทศ เช่น ที่เกาหลีและจีน โดยเฉพาะประเทศจีน เคยได้รับเชิญให้เป็นตัวแทนประเทศไทยนำผลงานไปจัดแสดงในงาน Maker Fair ที่เมืองเฉินเจิ้น ซึ่งได้นำผลงานไปร่วมจัดแสดงมากกว่า 20 ชิ้น มีผู้ชมให้ความสนใจเข้าชมจำนวนมาก และได้รับรางวัล Blue Ribbon จากคณะผู้จัดงานถึง 3 รางวัล จากประสบการณ์ที่ได้จากสิ่งแสดง ซึ่งได้นำมาจัดแสดงทั้งหมด จึงนำมาเป็นกิจกรรมเพื่อแนะนำให้เด็กๆ เข้าร่วมประดิษฐ์ของเล่นแนววิทยาศาสตร์ ซึ่งจะได้ความรู้ในเรื่องเครื่องยนต์กลไก ระบบเฟืองชนิดต่างๆ มอเตอร์ไฟฟ้า ไดนาโม กลไกไขลานมากกว่า 40 ชนิด โดยขณะนี้สอนประจำอยู่ในโรงเรียนเล็กโกเมศงามวงวาน ซึ่งสอนติดต่อกันมาเป็นปีที่ 4 รวมทั้งกลุ่มกิจกรรมตามที่ผู้ปกครองประสานมา เช่นกลุ่มบ้านเรียนหรือโฮมสคูล ปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมโดยจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ แนะนำวิธีสร้าง พร้อมทั้งส่งอุปกรณ์ประกอบไปยังผู้เรียน เพื่อสร้างชิ้นงานตามคำแนะนำในคลิปวิดีโอ ซึ่งสามารถสร้างชิ้นงานได้เช่นเดียวกับการนั่งทำในห้องเรียน จากแนวคิดดังกล่าวจึงเห็นควรนำกิจกรรมบางส่วนเพื่อใช้สำหรับประกอบการเรียนวิชาออกแบบเทคโนโลยี ซึ่งเป็นวิชาในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ ดังในคำอธิบายรายวิชาและตัวชี้วัดได้กล่าวถึงทักษะต่างๆ ที่นักเรียนตั้งแต่ชั้นม.1 จนถึงม.4 ควรจะมี เพื่อให้มีความสามารถที่จะสร้างชิ้นงานและเข้าใจเทคโนโลยีแขนงต่างๆได้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตจริง ซึ่งในโครงการนี้จะเริ่มจากการเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมและมีความต้องการที่จะร่วมกิจกรรม จากนั้นจะจัดประชุมออนไลน์เพื่อซักซ้อมความเข้าใจ ส่งคลิปวิดีโอวิธีทำเบื้องต้นไปให้ พร้อมทั้งส่งอุปกรณ์ไปยังโรงเรียนสำหรับทั้งครูและนักเรียน เพื่อให้ทดลองสร้างชิ้นงาน ปัจจุบันได้ทำการทดลองกับโรงเรียนวัดตะขัน บ้านค่ายระยอง กับครูจำนวน 15 คน ซึ่งสามารถสร้างชิ้นงานได้ตามวัตถุประสงค์ การเผยแพร่แนวทางที่สามารถนำไปปรับใช้กับวิชาออกแบบเทคโนโลยีนี้ จะเป็นการประหยัดงบประมาณ เนื่องจากทุกชิ้นงานถูกออกแบบให้ใช้วัสดุในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นยังจะฝึกนิสัยผู้เรียนให้มองหาวัสดุรอบตัวมาทำประโยชน์แทนการซื้อมาแต่เพียงอย่างเดียว จึงขอโอกาสนี้ได้ขยายผลการเผยแพร่ไปตามโรงเรียนต่างๆ โดยเฉพาะโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหรือในชนบท สุดท้ายนี้หวังว่าคงได้รับความกรุณาสนับสนุนให้ความคิดดังกล่าวเป็นจริง ขอบพระคุณมากครับ